เหนื่อยเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมไบร์ทเหนื่อยไหม คลิปนี้นะครับ ครับ ได้คลิปอาจจับมือกันเดินลงจากหน้าเอาไปแต่งงานได้เลยนะ
จะเก็บไว้ไปใส่พรีเวดดิ้ง
พี่แป๊ะ พี่แป๊ะคลิปนี้ผมชอบพี่แป๊ะโดดน้ำมากเลย แบบน้ำแบบกระเพื่อมนิดเดียว ถ้าเทียบกับน้ำหนักตัวแล้วถ้าคนโดดไม่เป็นต้องกระเพื่อมแบบเต็มบ่อเลยกระเพื่อมจุ้มเหมือนแบบคนโดดน้ำเป็นส่วนทริปนี้ผมชอบน้องน้องนิวมากเลยตอนให้น้ำให้น้ำพี่ผู้กอง ให้น้ำแบบนวดให้น้ำแบบเช็ดน่ารักมาก ส่วนทริปนี้ก็ผมชอบอ่า น้องอ่า ตอนน้องอ่ะแบบไม่ไหวแล้วก็ตื่นมาไหวต่อยันเช้า ทำไม่ได้ไงนะ ส่วนคลิปนี้ก็เป็นเจ้าของสุภาษิต จะบีบก็ตายจะคลายก็รอดลูกไก่อยู่ในกำมือ
เอ็ม วี พี
<laughs> อะไรนะ
เอ็ม วี พี
เรื่องนี้เบาจนลูกปวด
Man of the Match
เนี่ยไม่เก็บคองอเข่าครับได้แผลเป็นมาโอเคนี่ครับ เขาบอกให้เก็บคองอเข่าครับ
จากจาก
ส่วนพี่แมวก็ขับรถไม่มีบอลเลย
คันแม่เห็นนี่ไปเฮ็ดหยังมาเนี่ย
โอเค
จาก
ส่วนทริปนี้ผู้กองนุก็ดูแลโจกับเพื่อนชินโจ
ครับ ดูแลสามทหารเสือ
เกือบเช้าครับสามทหารเสือ
ผมนี่ปล่อยตัว
ส่วน ส่วนคลิปนี้ผู้กองชาก็
เยอะมาก เยอะเลยครับ
ก็ก็ที่มาของไก่ชนนะครับมีน้องๆให้น้ำ
เหมือนเดิม
นะถือว่าสนุกสนานกันไปนะ
ครับ
กระเซ้าเย้าแย่กันไปแม่เนี่ย ส่วนโจก็ เกือบเช้าทั้งสองวันเลยนะเราสามคนเนี่ยนักกีฬาโรงเรียนสตรี เกือบเช้า ส่วน ส่วนน้องนัท เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปทางนู้นดีกว่า
เป็นผู้แม่
ฮะ
แม่ครับ
ก็
เออเออเออแม่เออขึ้น
ก็โอเคนะในเกมถือว่าบริหารจัดการดีมาก
สุดสุด
ก็ไม่ขาดตกบกพร่อง
สุดสุดจัดสุดจัด
นะ ไม่ขาดตกบกพร่อง
แม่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 สุดยอดเออ
ครับ ไม่ขาดตกบกพร่อง ส่วนเจมก็มาก่อกวนยันเช้า ยันหกโมงเช้าเลยมาเสียงดังยันหกโมงเช้าก็หลับก็นอนเนาะ โอเคแต่ไม่เป็นไรนะมันมาเที่ยวนะ ส่วนโจก็แทงสนุกแทงสนุกถึงตีสาม
เมื่อคืนนี้เรียนภาษาจีนกับผู้กองมู่อีกเนี่ยสามคน
อ่า
เขาเรียนกับเขา
ส่วนน้องแป้งกับน้องกิฟก็ทริปนี้ได้ออกไปพูดหน้าเวที
เอาเขาเป็นอาจารย์เลย เขาเป็นของจีน อ๋อเขาเป็นเรา
เดี๋ยววิ
พ่อฝั่งนู้นมีข้าวเหลือไหม ถ้าไม่เหลือจะสั่งเพิ่ม
สั่งเพิ่มเลยลูก เอาข้าวมาอีกหม้อหนึ่ง ครับ ส่วนทริปนี้ก็ เราได้ครูสอนวิทยาศาสตร์มา สอนสุภาสุภาษิตคำพังเพยบาลีอะไรเงี้ย
วิทยาศาสตร์กี่โมงอะ
อ่าแล้วก็นี่ครับสองคนนี้เลย สาเหตุที่ สาเหตุที่ คนนี้เมานะครับเนี่ยคนนี้ชื่อ นี่ เกิดจากชีวัตเกิดจากสองคนนี้จอนกับนัทครับ ชงเหล้าเก่งมากครับชงเทเทเทผสมกันปุ๊บปุ๊บ หมดแก้วหมดแก้วครับนี่เป็นที่มาของ ที่บำรุงรักษาอ่าอะไรนะ ดอกไม้
ใช่ครับ
ชวนชม
จวน
ปุ๋ยปุ๋ย
จวนชม
ใส่ปุ๋ยให้ชวนชมคนนี้เลยครับ
ไม่แผนกปุ๋ย อันนี้แผนกใส่ปุ๋ย
อ่าเกิดจากสองคนนี้ครับแล้วก็
ดี
มีคน
แผนกรดน้ำ
มีคนประทับ มีคนประทับใจท่าเต้นของ น้องจอนครับเต้นเหมือนหมอลำหน้าหมอลำห้างวิ่งไปวิ่งมาครับแถวบ้านผมอาจจะมีเรื่องครับ
เดี๋ยวมาก
โอเคนะ ส่วนครูส่วนครูก็ไปหัดฟ้อนหน่อยนะครับครูเพื่อเวลาไปลูกเสือคุณครูต้องไปฟ้อนนะพาลูกเสือฟ้อน
ห้ามไม่ได้ก็ไม่ธรรมดาครับ
ส่วนท่าเต้น
ถามว่าครูเขาจบนาฏศิลป์มา
ท่าเต้นชีวัตเนี่ย
ใช่ไหมจบนาฏศิลป์ไหม
ถ้าเต้นชีวัตนี้ต้องก้มหัวแล้วก็ฟ้อนนะ
ไม่ได้จบนาฏศิลป์
ครับ
บุคลิกเรานะ
หรอ
ครับผม
เหรอ
อาที
นึกว่าจบนาฏศิลป์มา
มีอะไรจะบอกเอฟ
ครับผม
ซี ทริปนี้นะเป็นไงบ้างกล่าวความในใจแล้วนี้
รักและคิดถึงทุกคน
โอ้ยโจเจริญ
รักและคิดถึงทุกคน
โจอย่ากินเยอะนะอ้วนนะ ไม่ใช่แขนหายน้ำหนักมานะ
มันมีวิดีโอพี่ทำยังไงเนี่ย
เดี๋ยวต้องถามน้องไปหน่อย น้องไปกับแฟน ที่พี่เลือกร้านนี้เพราะว่าพี่กินมาสิบกว่าปีแล้วเกือบยี่สิบปีแล้วเป็นไงบ้าง
อร่อยครับ
สมคำล่ำลือไหม
ปลาไอ้
อะไร
อร่อยครับอร่อยครับ
เขาเรียกว่าเครื่องเทศหรืออะไรที่เขาถึงร้อนๆนะใช่ไหมกับข้าวจะร้อนทุกอย่างเลยนะ นี่โทรมาสั่งก่อนสี่สิบนาทีนะเนี่ย
ผมก็เป็นอาหารป่าครับ
นะ มีกบมีเต่ามีเก้งมีอะไรด้วยไหม
หัวมันคือบ่แบนปลาเนื้ออ่อนหัวมันสิแบนเลย
เป๊ะ มีกบมีเก้งมีอะไรของป่าด้วยนะร้านนี้เป็นร้านอาหารป่านะ สนใจอะไรไหมกบ เก้งหมูป่าแค่นี้แค่นี้พออิ่มนะ อร่อยแสดงว่าอร่อยกันเห็นไหมทางนู้นหมดเกือบทุกจานเลยฮะ แสดงว่าอร่อย ครัวป่า นะครับ
ปลาเนื้ออ่อนที่เขาเฮ็ด จริงๆแล้วมันก็ปลากายปลาปลา